สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ที่แอป Shopgenic นะคะก็จะมีบัตรเติมน้ำมันนะคะมาให้พวกเรานะคะได้ใช้กันที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าหรือแม้กระทั่งพวกเราเองนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อนะคะที่แอป Shopgenic นะคะแล้วก็ไปที่ปุ่มบัตรเติมน้ำมันนะคะบัตรเติมน้ำมันก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะทีนี้นะคะเราร่วมรายการกับ ปั๊มน้ำมันเชลนะคะซึ่งปั๊มน้ำมันเชลเนี่ยเราสามารถไปได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทย อ่าคือปั๊มน้ำมันเชลที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยใช้ได้หมดเลยนะคะใช้ได้หมดเลยนะทีนี้นะคะเราก็จะมีอยู่ด้วยกันสามปุ่มนะคะปุ่มแรกเนี่ยก็คือเอ่อหนึ่งใบสองใบแล้วก็สามใบนะคะหนึ่งใบถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านะคะก็จะสั่งซื้อในราคา สองพัน บาทนะเป็นบัตรเติมน้ำมัน สองพัน บาท ถ้าสองใบก็คือจะ สี่พัน บาทถ้าสามใบคือ หกพัน บาทนี่คือในมุมของลูกค้านะคะแต่ในฐานะที่เรานะคะเป็น partner กับ Founder แน่นอนค่ะเราได้สิทธิแล้วก็ประโยชน์นะคะที่ทางบริษัทจัดหาให้เนี่ยนะคะอยู่แล้วเนาะทีนี้ หลายคนก็จะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วฉันได้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วส่วนลดมันเป็นยังไงหรือว่าได้เป็นคะแนนคืนนะคะ <laughs> นะคะถ้าเป็น partner หนึ่งใบนะสำหรับคนที่เป็น partner นะหนึ่งใบคุณจะได้ส่วนลดสิบบาท หมายความว่าเวลาคุณกดเข้าไปสั่งซื้อ กดเข้าไปปุ๊บมันเป็นส่วนลดเลยไม่ได้คืนมาเป็นคะแนนแต่อย่างใดนะคะ กดเข้าไปปุ๊บสมมติคุณซื้อหนึ่งใบนะแทนที่คุณจะจ่าย สองพัน บาทก็ไม่ต้องจ่าย สองพัน บาทนะคะจ่ายแค่ เอ่อมีส่วนลดสิบบาทคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือจ่ายแค่นั้นโอเคไหมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น partner คุณซื้อสองใบซื้อใช้เองนะคะสองใบคุณได้ส่วนลดนะคะสามสิบบาท ถ้าซื้อสามใบคุณได้ส่วนลดหกสิบบาท ในมุมของตัวเราซื้อเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น partner นะคะเรามีทีมงานของเราที่เป็น gen หนึ่งของเราเนี่ยสั่งซื้อสมมติเพื่อนของเราที่เป็น gen หนึ่งเนี่ยสั่งซื้อเพื่อเอาไปใช้นะคะเราจะได้จาก gen หนึ่งเนี่ยหนึ่งใบนะถ้าหนึ่งใบเราจะได้จาก gen หนึ่ง หนึ่งบาทนะคะถ้าสองใบเราก็จะได้จาก gen หนึ่ง สองบาทถ้าสามใบเราก็ได้จาก gen หนึ่ง สามบาท นะคะนี่คือ partner แต่ founder ค่ะคุณจะได้ส่วนลดที่เยอะกว่า partner และได้รับนะคะ จาก generation นะคะไม่ใช่แค่ gen หนึ่ง gen เดียวคือได้ยัน gen ห้าเลยนะคะถ้าเป็น founder หนึ่งใบคุณได้ส่วนลดสิบห้าบาทถ้าสองใบคุณได้ส่วนลดสี่สิบบาทถ้าได้สามถ้าเกิดสามใบคุณจะได้ส่วนลดเจ็ดสิบห้าบาท และถ้าเกิดว่ามีทีมงานของเรานะคะสั่งซื้อบัตรเติมน้ำมันไปนะคะ ถ้าเขาสั่งซื้อไปหนึ่งใบคุณในฐานะที่คุณเป็น founder คุณจะได้จาก gen หนึ่ง gen สอง gen สาม gen สี่ gen ห้า gen ละหนึ่งบาท ถ้าสั่งซื้อสองใบคุณจะได้นะคะจากเจนหนึ่งกับเจนสองคนละสองบาทส่วนเจนสามถึงเจนห้าคนละหนึ่งบาท แต่ถ้าสั่งซื้อสามใบนะคะคุณจะได้จากเจนหนึ่ง สามบาทเจนสอง สองบาทเจนสามเจนสี่เจนห้าเจนละหนึ่งบาทนะคะวิธีการก็คือว่าเวลาเราสั่งซื้อเข้าไปในระบบเรียบร้อยปุ๊บนะคะเดี๋ยวบัตรเติมน้ำมันของเราเนี่ยจะไปส่งเราถึงบ้านหน้าที่ของเราเลยเอาบัตรน้ำมันตัวเนี้ยนะคะไปที่ปั๊มน้ำมันเชล สาขาใกล้บ้านคุณเลยแล้วคุณก็บอกกับเด็กปั๊มว่าน้องๆเปิดบัตรเนี้ยให้พี่หน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าน้องคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเพิ่งมาทำงานวันแรกหรืออะไรก็ตามคุณก็แค่คุยกับผู้จัดการปั๊มแค่นี้เองค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปิดบัตรน้ำเปิดบัตรน้ำมันตรงนี้ให้กับเรานะเราก็สามารถใช้ได้เลยตรงนี้เคลียร์นะคะอ่ะก็คิดว่าน่าจะน่าจะค่อนข้างเคลียร์แล้วเวลาเราสั่งซื้อมันเป็นส่วนลดเลยนะไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นคะแนนคืนหรือแต่อย่างไรนะมันลดในระบบเลยนะคะ